งั้นถ้ามึงมาช่วยกูจัดห้องเนี่ยกูให้มึงจับนมก็ได้
นะครับสนใจมาดูกันได้นะครับ โอ้ย ทำไมคนชิคๆอย่างกูต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยวะ เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนเนี่ย หิวน้ำชิบหาย
โอ้เลอะเทอะหมดเลยมึงเนี่ยบ่นแรงหนาวะ ไอ้ไทน์ แต่กูต้องไปซ้อมดนตรีแล้วฝากไว้ดิ
เฮ้ยของมึงมึงก็แจกเองดิ
อะไรของมึงวะวันก่อนกูเพิ่งช่วยจีบมึงต่อหน้าไอ้กินที่ร้านเจ๊ตุ่นเองแค่นี้มึงช่วยกูไม่ได้เหรอ
โอ้โหมึงไม่ต้องมาพูดเลยวันก่อนอะนะแฟนคลับมึงอะตั้งค่าหัวกูลงเน็ตเลยเหอะดีนะที่เพื่อนมึงอะช่วยกันแก้ข่าวว่าอ่ำเล่น คราวหน้ามึงไม่ต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้ก็ได้เว้ย
พูดมากมึง เขินกูมึงก็บอกมาเถอะ ฝากด้วย
เฮ้ย ไอสารวัตร ไอสารเลว เอ้า
ขอบคุณนะ ไทน์
เฮ้ยแพรจำชื่อเราได้ด้วยเหรอ
จำได้สิก็ ไทน์มาสอนเราเล่นกีตาร์ ไทน์อยู่นิติใช่ไหม
ใช่ใช่
เราก็มีเพื่อนอยู่นิติเหมือนกัน
จริงป่ะเพื่อนชื่ออะไรอ่ะเผื่อเรารู้จัก
เพื่อนเราชื่อใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นเหรอคุ้นๆนะเออแล้วซ้อมกีตาร์เป็นไง
ก็ไม่ค่อยถึงไหนอ่ะแบบ ก็พอได้มั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปสอนอีกโอเคป่ะ
ได้ขอบคุณนะ แล้วทำไมเหลือเยอะจังเลยอ่ะ
ก็ไอสารวัตรอะดิมันฝากให้เราช่วยแจกอะ
อารมณ์ดีจังเลยนะมึงอ่ะ
เรื่องของกู แล้วมึงซ้อมเสร็จแล้วอ่ะเนี่ยถึงมากวนตีนกูได้
อืมพอดีกูขอรุ่นพี่เลิกเร็วอ่ะวันนี้กูจะจัดห้องใหม่
อืมก็ดีนะห้องเก่ามึงแม่งอย่างกับบ้านผีสิง
มึงก็ไปช่วยกูจัดดิ
ฝันไปเหอะคนอย่างกูอะนะถือคติว่าเห็นงานเป็นลมเห็นนมเป็นสู้ซ่าถ้ามึงอึเมื่อไหร่อะนะ มึงค่อยมาเรียกกู
งั้นถ้ามึงมาช่วยกูจัดห้องเนี่ยกูให้มึงจับนมก็ได้
ไม่เอาเว้ยบ่ายเนี้ยกูมีนัดกับแพรแล้วกูจะพาแพรไปซื้อซีดีวงสครับตอนเนี้ยแพรโดนกูป้ายยาไปแล้วเป็นสาวกวงสครับแล้ว
แล้วตอนเย็นอ่ะ
เย็นนี้อะนะ กูมีซ้อมลีดถ้ามึงอยากได้คนไปช่วยอะมึงก็ไปขอแฟนคลับมึงดิมีเป็นกองทัพเลย บาย
มึงนี่แม่ง นมกูไม่ใหญ่ใช่ไหมอะ